น่ารักมากค่ะช่วยกันครูเก็บชุดนะคะ น่ารักมากเลยพี่ๆเขารำนะคะเขาก็ ยังไม่มีเวลาเก็บนะคุณครูก็ให้เด็กอนุบาลนี่แหละน่ารักดีฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กไปด้วยนะคะ ช่วยพับชุดเก็บชุดให้พี่เขา
เก่งค่ะเสร็จแล้ว
ไหนคะเก่งมากค่ะลูกอย่าข้ามชุดนะอย่าข้ามชุดนะ
เก่งค่ะ
ใครข้ามชุดลำบาปนะจะบอกให้
เสร็จแล้วค่ะ
เอาม้วนไปค่ะ
เสร็จแล้ว
อยู่บ้านเคยทำกันหรือเปล่าคะเด็กๆไม่เคยทำโอ้โหพูดเต็มปากเลยไม่เคยทำเนี่ยแหละอยู่โรงเรียนคุณครูจะให้ทำเพราะว่าต้องสอนลูก
เคยทำ เคยท พี่ครับ
ต้องสอนเก่งค่ะเอาวางตรงนั้นเลยอย่าข้ามชุดลำนะคะ
เคยทำ
นี่เห็นไหมนี่ผลงาน2อันแล้วเห็นไหมนี่ ไม่ใช่เรื่องยากนะคะเกินความสามารถของเรา
ก็ได้เนี้ย
นะคะ
เก่งครับผมทำ
ม้วนสวยๆลูก ม้วนสวยๆ
เอาวินดึง
ไหนกันชัยทำยังไง
เอาวินดึงตรงนั้น
อย่าข้ามชุดลำนะคะคุณครูสอนแล้วนะคะ
แล้วก็ เฮ้ย ก่อน
อย่างนี้ก็แสดงว่าเป็นเด็กมีน้ำใจช่วยเหลือคุณครูนิดาได้แล้วเหรอคะเก่งมากค่ะได้กี่อันแล้วลูกโอ้นิดาพับผ้าถุงสวยจังนิดาคอยพับผ้าถุงให้หน่อยสิลูก
ปล่อยเดี๋ยวพี่ทำเอง
นิดาพับผ้าถุงสีดำให้คุณครูหน่อย
ง่ายไว้ตอน
ฟ้าพับเสื้อสีเขียวฟ้าพับเสื้อสีเขียว สีเขียว
พี่ทำเองได้
ครับ เก่งมากครับ อย่าข้ามชุดลำไงสมยศนี่โอ้โหข้ามต่ออีกแล้ว สมยศฟังพูดได้รู้เรื่องไหมเนี่ย คุณครูบอกข้ามชุดลำห้ามข้ามชุดลำ
ครูเก่ง
แล้วข้ามสิลูกเขาไม่ข้ามชุดลำกันนะ
ครูเก่งคะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ววางดี
นี่ครับครูเก่ง
นายโอ้เก่งมากครับเก่งมากครับ
เราจะไม่นี่ก่อนเด็กสีเหลืองอะสีเหลืองไรสีส้ม
น้ำหวานเคยทำไหมคะอยู่บ้าน
เคยค่ะ
เก่งมากค่ะ
ขนาดแต่ตัวน้ำหวานยังพับเลย
อ๋อเก่งมากค่ะต้องพับด้วยลูกต้องรู้จักช่วยเหลือตัวเองนะเนี่ยคุณครูจะเริ่มให้คะแนนพัฒนาการทางด้าน สังคมที่ช่วยเหลือพ่อแม่ช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ อันนี้คือพัฒนาการทางด้านสังคมนะคะ
หนูช่วยเหลือ
ถ้าหนูช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ยแสดงว่าหนูก็เป็นคนเก่งและด้านสังคมอย่างน้อยหนูก็ช่วยเหลือพ่อแม่ช่วยเหลือตัวเองได้นะคะเก่งมากค่ะ
ช่วยเหลือพ่อแม่ได้น้ำหวานพับผ้าที่รีบได้เลยเนี่ย
สุดยอดเลย
มามาช่วยไหมไม่ต้อง ถอยไปถอยไปถอยไป